แช่น้ำไว้
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มาย่างชมบรรยากาศ บ้านเมืองฝรั่ง อันนี้ก็สิมาบ้าน หมู่ที่ฮู้จักกันเนาะพี่น้องเนาะมาหากินข้าว สวัสดีค่ะ เอาหน่อไม้มาให้เพิ่นแกงพี่น้องเอาหน่อไม้มาให้ลูกพี่แกงให้เบิ่งโอ้แกงให้กินบ่แม่นแกงให้เบิ่ง นี่ บ้านเมืองนอกเพิ่น อันนี้บ้านหมู่บ้านสวีเดนเนาะพี่น้อง ซ้ำนี่เขาเจ้าก็อยู่เป็นตาอยู่เด้อพี่น้อง หาทายบ้านให้เจี๊ยบแล้ว อันนี้หญ้าแท้ ไม่ใช่หญ้าปลอมหญ้าแท้หัวกระตัดติเจี๊ยบ
แม่นจ้ะ กำลังนั่งตัดหมู่ว่าน
หัวกระตัดหน้ากระปูไว้จังซี่ล่ะอยู่เมืองไทย ปลูกไว้แล้วก็ตัดไว้ อันนี้หญ้าหว่านเด้เนาะ
แม่นจ้ะว่านออก
เออหญ้าหว่าน งาม หญ้าเมืองนอก หญ้าเมืองนอก
สนามเด็กเล่นเฮียนน่ารัก
ย่ำบักฮุ้งนั่นล่ะแม่แม่มาสิขูดแม่ได้ป่ะถ้าย่ำ
ไปอยู่ตรงสนามเด็กเล่นเฮียนน่ารักบ่กล้าข้ามเขตอันนั้นไป
เออ
เขาพากันไปเล่นทั้งนอกมันหาเขาอยู่นั่น
มันบ่กล้าข้ามดอก
บ่
ฟังนั่นบ่
ทั้งสองคนแหละ
ไปให้มันนะมันก็เลยบ่กล้าข้าม
อืม
เพราะว่าเจ๊บอกแล้วว่าห้ามข้ามไปพุ่นมันเลยถาเขาอยู่สนามเด็กเล่น
โอ้ยพี่น้องได้กินแกงเห็ดฝรั่งแล้ว
ต้มหน่อไม้อยู่
อันนี้ลูกพี่ต้มหน่อไม้ใส่พร้อมหน่อไม้มาจากเมืองไทย2 กิโลพี่น้อง
โอ้ยมันจะนอเอฟเอฟ
ไม่ อยู่นี่บ่มีไผเอามาขายเด้อ
นี่หน่อไม้ละ อันอยู่ร้านกินน่ะทุ่งนั่นล่ะทุ่งน้อย
ถุงน้อยๆที่อันเขาเฮ็ดถุงอัน มันก็ บ่ใหญ่ปานนี้เด้
ๆอืม
เนาะ
โอ้ยนี่น้อย นอซ้ำนี่
เออ
แต่ว่าบ่ยาวปานนี้ ประมาณหานอจักบาท
อันนี้เผา
นอซ้ำนี่ล่ะ
เผาแล้วกันพากันอันอิหยังก็เขาเอิ้นอันแกะ ต้ม อันกินสดๆแซ่บแซ่บเด้อเจี๊ยบอยู่บ้านเฮาน่ะ
คันหน่อไม้หวาน
มันบ่ขมแหม
บ่ได้ต้มโดนคันหน่อไม้หวาน
อยากกินแกงหวาย
อุ้ยขมปานนั้น
ฮะ
อยากกินแกงหวาย
ขม แกงหวาย
คันบ่ขมหน่อไม้หวานมันแซ่บตลอด
เออ อีอูบอีอูบหลายหลายเจี๊ยบ
อีหยังคืออีอุ
อีหยังลูกพี่คืออีอูบ
ฮะ
อิหยัง
ต้นอีอูบที่มาใส่ยานางแกง
โอ้ยพระอันนั้นว่าบ่แม่นอีหลอกอีเหล่าอีเหลิกอีเหลิกคันว่า
โหเจ๊ว่าเคย
อีหลอกต้นน้อยอีอูบต้นบักใหญ่ทอจังทอแขนนี่
อย่างแต่อีหลอกยังก็ยังบ่รู้จักอีหลอก
อีหลอกต้นน้อยๆเอาเจ้าบ่เห็นหุง
เป็นบ่เห็นหูเว้ย บัว
เอาเปิดมาแล้วลูกพี่โอ้หาแว่นแล้วบ่เห็นตอนหน่อไม้
หาแว่นกัน ไม่สิช่วยมือใส่
สิซอยมือใส่เอาเหลียดใส่มือ
หาแว่นตัวก่อนสิเฮ็ด ว่าเปิดตาหัวอันนี้ซื่อ
พุ่นน่ะหน่อไม้แล้วเฮ็ด
แม่นบ่ซิเบิ่งกันดู
ที่มึงแม่นแบบใด ขมบ่
มันส้ม มันส้ม
ก็บอกไปเอาก็บ่ไปเว้ย
หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้ม ต้มกัน
ต้มอีกเด้
พาต้มกับมันส้ม
มันเป็นเพราะหยังมันคือส้ม
บ่รู้ล่ะที่มึงอะ
มันเป็นพันธุ์มั้ง
เออมันส้มมันส้ม
ตาก็บ่เห็นหงเด้อลูกพี่
ฮะ เอามาพาเกินกัน เอามาพาอันนี้กันอันนี้แต่ว่าทุ่มสิเคียนนี่
หั่นซี้นพี่น้องเฮ็ดซี้นตับก็เจ้าก็ถือ25
ตับถืออยู่ตับ
ตับ25อีไก่ตันได้
แต่ว่าเนื้อนั่นแพง เนาะ
แพงอยู่บ่50
เนื้อน่ะสิแพง
แต่มันก็งามเด้อล่ะ
งามงาม
งาม
งาม
งามอยู่
เอา
แพงก็กินโลดบ้านเฮาหากินบ่ได้ดอก
เอามาห้องอีกเด้อ มันดัง
เออสุก
อ้าว
เมีย
ฮะ
เอาออก
ซับฟังพี่แหม
เอา
เออคือ โอ้ลาบงัวเด้อพี่น้องแต่งงานแต่งงาน
แต่งงานเลย
กินลาบงัวกินลาบงัว หันหน้ามาลูกพี่
เห็นบักอิดเห็นบักอิด
ลูกพี่หันหน้ามา
เห็นบักอิดโอ้ยคนแหง ยังบ่เป็นตะเบิงมาทายกันอยู่ มันเป็นตะเบิงกันสิว่าอยู่ มีบีพร้อมเด้อ
ได้บีมาแต่ไส
เอาเอซื้อน้ำอันซาลาเปาของยายวันน่ะ
อืม
เขาจะต้มแล้วเรียบร้อยแบ่งไปให้บักโบนำอันจังว่านั่น
ไอ้ ตับอยู่บ้านเฮาหากินยากเด้อยู่นี่บ่อึดเด้
สิจุ
เสียดายไอ้ เขาขางัว3-4ตัว ข่อยมาบ่ทัน พ่อใหญ่ไปเอามาแต่ซี้น
โอ้ยมองเข้าไปเอามันบ่
เออ
โอ้เสียดายแท้
พ่อใหญ่ไปเอาแต่ซี้นก็ยังว่า
ว่า โอ้ยอยากไปเอาอีก
เดี๋ยวก็อันนี้สิบอก
ไปไม่ไปหาเอาอยากได้อัน
เจ้าขาได้งัวมา
อยากได้อันอยากได้เครื่องในมันมาไว้
หืม
บ่มีหมูบ่
มีหมูฟาร์มของพี่น้องกันล่ะ
นี่บ่หรืออยู่เมืองไทย
อยู่นี่ล่ะ
นี่แม่
เป็นฟาร์ม
แม่ไปเอาไหมเจ้า มองน้าแหม่มแค่ไปเอาเครื่องในเห็นไหม
น้าแม่บอกเขาเจ้าแน่อยากได้พวงนมหมู
พวกนมบ่
เจ้าขาหมูแม่แหม
โอ้เขาเจ้าบ่เฮ็ดให้เด้ล่ะต้องไปเฮ็ดเอาเอง
มันบ่ได้เฮ็ดยากเด้พวกนู้น
พวงนมมันไหมอยากได้
บ่
แม่เอามาย่าง
บ่เฮ็ดตัวลูกพี่เขาเอาถิ่มเลยเด้ เขาบ่ได้เอามาขายเด้ เขาก็ฝังคือเก่า
รู้จักฟาร์มหั่นคันจักค่อยไปย่ามเขาขาไปเบิ่ง ไปเอาเลย
โอ้อันนี้เขาก็ เขาบ่ได้เฮ็ดฟาร์มเนาะเขาเลี้ยง เลี้ยงแล้วเขาส่งฟาร์มอันนี้เขาขายกินเฉพาะพี่น้องแม่ลูกพี่
ตอนนั้นแล้ว
เออ ตับตับตีตับตับตับโอ้ตับงาม
แต่ว่าตับงามเลยแต่ว่าตัวไหนมันนี่ผ้าออกแล้วก็งาม
สิ่งตับพี่น้อง อย่างงามเลยบ้านเฮาเนี่ยหากินยาก อยู่นี่หากินบ่ยากหรอก
นี่ตับบ่อึด
ปาด
ตับกับลิ้น
ตับเปิดเลย
เนาะ
อืม
ตับกับลิ้นหลายอยู่อันนี้มันบาด
พอแล้วพี่น้องตับสดๆ
ตับสุดๆ
ตับสดๆ โอ้ยกลับมาหารอกินข้าวซุ่มกันพี่น้อง
จุ่มกันสามคน
ซุ่มกันสามคน โดนๆเนี่ยมาหากันเตีย ซุ่มกัน ซุ่มกันซุ่มกันในพวกนั้นก็ตำบักหุ่ง
นี่กันอยู่จังซี่ล่ะแม่
อืม
ได้มา